ตอนนี้มีธุรกิจของตัวเองก็เป็น kowloonnooddle นะครับ เป็นรถ food truck งานอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น consult ของร้านอาหารครับ พอมาถึงจุดหนึ่งเราพยายามอยากหาความสุขในวันที่ตัวเองยังทำได้อยู่ สวัสดีครับ ผมเอสุรพันธ์ชาวปากน้ำครับ ตอนผมอายุประมาณ ยี่สิบห้ามั้งครับ ผมก็มีความฝันอยากเปิดร้านเหล้าเป็น pub and restaurant ผมก็เปิดร้านชื่อว่า Boost นักเที่ยวในตอนนั้นทุกคนน่าจะรู้จักอยู่ตรงทองหล่อซอยสิบนะครับ เป็นเวลา ห้า ปี แล้วก็ย้ายมาเปิดร้าน Muse ก็อยู่ในทองหล่อซอยสิบเหมือนกัน ชีวิตผมก็จะ เดินทางอยู่ยาวนานในเรื่องของพวกผับบาร์ร้านอาหารอะไรต่างๆนั่นแหละครับ ก็ใช้เวลาร่วมเกือบ สิบห้า ปีได้ ส่วนตัวเป็นคนชอบไปกินไปดูสถานที่อะไรต่างๆอยู่แล้ว ชอบศึกษาอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เพื่อนก็ตอนนั้นเห็นเราอยู่จังหวะแบบกำลังว่างอยู่พอดี เออเอเขาน่าจะต้อง เออรู้เรื่องนะ งั้นลองมาช่วยดูทางนี้หน่อย ก็เริ่มมาตั้งแต่โชยุนี่เขาจะเป็นอาหารญี่ปุ่นแบบ original เลย traditional เลย พอไปโชว์เนี่ย โชว์นี่จะเป็นโอมากาเสะ จะมาคอยทำเป็นคำๆให้ทุกคนกินเป็นคอร์ส กินรอบนึงก็ประมาณ สิบสอง คน แล้วถัดไปก็คือโชริว โชริวเนี่ย เป็น hot pot and Chinese cuisine ครับ ทั้งสามร้านเนี่ยอย่างแรกหลักๆเลยต้องใช้วัตถุดิบที่ดี มีคุณภาพ และไม่ได้บวกราคามากจนเกินไป main ใจกลางหลักๆเนี่ยผมว่ามันเหมือนกันคือ Service Mind การรักษาพัฒนาคุณภาพ การบริการและรูปแบบของอาหารและเครื่องดื่มที่เราจะเสิร์ฟให้ลูกค้าอยู่ตลอด ทีนี้โควิดปุ๊บเราก็ต้องใช้การขายแบบ Delivery ใช้โปรโมชั่นช่วยต่างๆ เพื่อหล่อเลี้ยงร้านให้ทีมงานพนักงานทุกคนอยู่กันได้ จ่ายค่าเช่าได้ สุดยอดอยากให้มาลองครับ มีรายการก็เคยเคยมาถ่ายแล้ว อันนึงก็คือกินตามประสงค์อันเนี้ยผมทำร่วมกับรุ่นน้องก็พี่รักสามคน เป็นรายการที่พาไปกินตามร้านต่างๆ แล้วก็ออกทาง YouTube แล้วก็มี A Happiness A ส่งสุขครับ ดูทาง Facebook นะครับ ผมเป็นคนชอบให้คนมีความสุข อะไรที่ไปทำแล้วมันมีความสุขเนี่ย ก็อยากจะส่งสุขสื่อออกไปทางโซเชียลมีเดีย ให้คนได้เห็นได้ได้รับรู้และเห็นแล้วสุขใจไปด้วย
หนูก็เลยบอกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกป้าป้ายา
เดี๋ยวนี้ผมไม่เคยมองอะไรไปไกลมากมายเลย ตั้งแต่ มีโควิดมาเนี่ย เพราะไม่รู้พรุ่งนี้มันจะเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบทำได้หรือเอาไปทำได้ ไปร่วมทำอะไรกับใครหรือชวนใครทำอะไร ก็อยากจะไปทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ไป ที่ร้านยักษ์กับโจรครับ ไปเจอกับอาจารย์ยักษ์ แล้วผมก็ไปอบรมแบบโคกหนองนาโมเดลก็อบรมแบบวันหนึ่งเป็นเรื่องของทฤษฎี แล้วก็มีปฏิบัติบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือส่วนตัวก็ชอบธรรมชาติต้นไม้อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่เราก็อยากรู้ว่าเออในเรื่องของเชิงเกษตรกรรมลงลึกไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงบ้าง เราก็อยากเรียนรู้และศึกษา เพราะตั้งแต่โควิดมา ผมมีความรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเรียนรู้อะไรได้ ก็จงเรียนรู้มันไป การอบรมครั้งนั้นชื่อว่าตั้งหลักชีวิต ไปอบรมที่ชุมพรคาบาน่าครับ ไปอยู่แบบห้าวัน ตื่นเจ็ดโมงเช้า เลิกกิจกรรมก็สามทุ่มสี่ทุ่ม วันๆก็เราจะเรียนรู้เรื่องของอาหารเป็นยา ผักอะไรอาหารใดที่กินแล้วมันจะเป็นยาช่วยร่างกายเรายังไงนะครับ อบรมกับการทำฟืน มีลงอวนด้วยลงไปในทะเลไปลงอวนหาปลากันช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ในคอร์สนี้ประมาณแบบสามสิบคนครับ สิ่งที่ได้มาคือเราได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบพึ่งตนเองได้ เราเรียนรู้ที่จะใช้พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยสร้างสิ่งที่เราต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ขึ้นมายังไง แล้วก็พอถ้าเรามีมากพอแล้วเนี่ยเราจะรู้จักที่จะแบ่งปันยังไงออกไป ผมถ้าให้เลือกงั้นผมก็ชอบลงทะเลครับ ผมเป็นคนชาวปากน้ำ <laughs> ชอบอยู่กับทะเลชอบอยู่กับน้ำครับ คือชอบธรรมชาติชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว พอมาถึงจุดหนึ่งเราพยายามอยากหาความสุขในวันที่ตัวเองยังทำได้อยู่ คือถ้าเรามีเงินที่เอาเรียกอยู่ได้ เพราะว่าไม่ต้องการรวยอะไรมากมายนะ พอมันใช้ชีวิตมาถึงผ่านเรื่องราวต่างๆ เจอเรื่องราวมากมาย เราก็ตกผลึกของเราว่ามันคงไม่ใช่เป้าหมายของเรา เพราะผมเลือกที่ทำอะไรที่ให้ตัวเองมีความสุขอ่ะ โดยที่คนอื่นไม่ได้เดือดร้อนนะฮะ แต่ก็รายได้เราก็ต้องหาด้วยนะ ไม่ได้สุขอย่างเดียวครับ